ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมลงมาที่พื้นที่ถนนจรัญนะครับตอนนี้ผมอยู่คือจรัญเทสเทสโก้ LOTUS สาขาจรัญบางพลัดนะครับ สองฝั่งก็คือน้ำยังแบบน้ำยังท่วมและสูงดูจากการสัญจรก็คือเรือแล้วก็แพเท่านั้นนะครับ ฝั่งกลับกันตอนนี้มีน้ำเต็มไปหมดแล้วก็มุ่งหน้าไป พระรามเจ็ดก็คือระดับน้ำยังสูงนะครับแล้วเริ่มเริ่มมีกลิ่นเน่า นี่นะครับตรงนี้ผมอยู่หน้าจรัญแล้วก็ตรงนี้คือ ปั๊มน้ำมันคาลเทคก็คือปิดให้บริการแล้วก็จมไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลามาเกือบสองอาทิตย์นะครับวันนี้วันที่ห้าเดือน 11 สองห้าห้าสี่นะครับระดับน้ำที่ก็มีวันลดไปบ้างมาสิบเซนอ่าสิบห้าเซนนะครับ แต่การเดินทางการสัญจรก็เป็นไปค่อนข้างลำบากนะครับ นะครับดูจากฝั่งตรงนั้น นะครับ แล้วก็เทโก้ยังเปิดให้บริการปกตินะครับก็คือผู้คนยังจับจ่ายใช้สอย ได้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 ตามปกติ ทีนี้เราจะมุ่งไปข้างหน้าคืออุโมงค์บางพลัดนะครับแยก สี่แยกกรุงธนหรือสังฮีนะครับ สังเกตจากตรงนี้ครับดูได้เลยครับ น้องน้องคนนี้ใช้เรือพายมานะครับ โอ้แข่งเรือได้เนี่ย ข้างหน้านี่ก็คือรถใหญ่นะครับในการบรรทุก ผู้คนแล้วก็สัญจรไปมา ถ้าเกิดรถเล็กนี่หมดสิทธิ์ครับน้ำประมาณสูงระดับเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับ ทางเทสโก้ LOTUS เองก็ทำทางเดินให้เข้าห้างนะครับ แต่ชั้นชั้นสองก็เปิดบริการให้ปกตินะครับ นี่ครับดูจากตรงนี้แล้ว ไม่มีคำบรรยายนะครับไม่ใช่ว่ายังไงเพราะวิกฤตครั้งนี้ทุกคนพบเจอพร้อมกันหมด ไม่เลือกชนชั้นวรรณะหรือว่ายากดีมีจนนะครับ ครับ เราจะฝ่าวิกฤตไปด้วยกันนะครับทีมงานแปดสีรายงานนะครับสารโรจน์ถ่ายภาพครับ แล้วทางหน้านี่คือรถ รถปั๊มน้ำมันนะครับ ที่จะมุ่งหน้ามาต้องค่อยๆชะลอนะครับเพราะว่า สองข้างทางก็จะเป็นร้านค้า บ้านเรือนเดือดร้อนนะครับ เราก็จะมุ่งไปข้างหน้านะครับว่าจะจะ ดูจากภาพแล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ